ครับวิธีการส่งบอลด้วยลูกข้างเท้าด้านนอกนะครับ เท้าหลัก ยืนให้ เสมอกับลูกฟุตบอลนะครับ เปิดปลายเท้าด้านนอกออก นะครับ ให้นิ้วก้อยเป็นเป็นตัวนำนะครับ จุดสัมผัสลูกฟุตบอลก็คือจุดกึ่งกลางของลูกฟุตบอลนะครับ กระแทกฟุตบอลด้วยความมั่นใจนะครับ ออกจากสะโพก follow เท้าตามด้วยครับ